มาเที่ยวชุมชนคุณธรรมวัดสันทรายเพียงแค่หนึ่งคืนอายุจะยืนเป็นร้อยปีวิถีบ้านนาสืบสานภูมิปัญญาล้านนา บ้านของเรานั้นอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่แม้เส้นทางอาจไม่ได้ใกล้ๆแต่ไม่ไกลเกินใจเชื่อมถึงกันบ้านเรามีงานประจำปีอากาศดีที่สันทรายถ้าพี่น้องมิตรสหายได้ผ่านเชิญแวะมาเราจะพาไปกราบพระพุทธเก้าตื้อทันใจ ไหว้สาหลวงปู่สวงอีกองค์พ่อขุนหลวงวิลังคะกษัตริย์ลัวองค์ที่สิบสามแห่งระมิงนคร ฟังเสียงนกร้องก้องทุ่งนาพาไปชมดูนาบุญวัดสันทรายตื่นตาตื่นใจพาไปชมวิถีวัฒนธรรมชุมชนงานเครื่องปั้นดินเผาตามคำขวัญบ้านสันทรายดินเผาเป็นสีมากมีน้ำใจคงไว้วัฒนธรรม